สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen นะคะ Wildtrak ค่ะขับ สอง เกียร์อัตโนมัติค่ะ หก สปีดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายของน้องเขานะคะ สีปกติจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีจัดจำหน่ายมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก สีเลย สีปกติค่ะจะมีสีเทา สีบรอนซ์และสีดำค่ะ สีพิเศษมี สาม สี ขาวมุก สีเหลือง และสีส้มค่ะ ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ค่าตัวน้องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้ค่ะพิเศษพามาชมนะคะ นี่เลยให้ดูด้านหลังอ่าสไตล์ออฟโรดค่ะ วันนี้มีล้อนะคะ มาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พามาชมก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะตัวนี้ค่ะเป็นขับสองนะคะเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัว C แบบนี้นะ แสงสีขาวจะเป็น แอล อี ดี เช่นกันค่ะ ในส่วนของดีไซน์กระจังหน้าค่ะ ก็เป็นรูปแบบใหม่นะคะ อย่างที่พี่ๆเห็นจากหลายๆคลิปแล้วนั่นเองค่ะ โดยให้สีนะคะเป็น signature ของ Wildtrak ก็คือเป็นสีเทากาไฟนั่นเอง ในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะ ก็จะเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยเนอะระบายความร้อนค่ะ ตัวห้องเครื่องได้ดีเลย กันชนหน้าค่ะ ก็จะเป็นสี เทากาไฟนะคะ แบบนี้เลย ชายกันชนค่ะ เป็นสีเงิน แล้วก็ตัว Next Gen เขาจะมีตะขอนะคะ หูลากซ้ายและขวาให้ด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลย ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวกรอบนะคะ ข้างนอกตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน อ่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถค่ะ ที่เกริ่นไปต้นคลิปนั่นเอง วันนี้ค่ะพาพี่ๆมาดูในการจัดทรงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจัดทรงให้พี่ๆดูนะคะ โดยการใส่ล้อแม็กค่ะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ แล้วก็จับคู่กับยาง เอ็ม ที ค่ะ เป็นยางมัทเทเลน ตัวนี้ค่ะบอกก่อนนะคะว่าสำหรับออฟโรดเนาะเน้นลุยค่ะ อย่างที่พี่ๆทราบกันดีนั่นเองร่องยางของเขาก็คือจะลึกนะคะ ก็จะเน้นออฟโรดแต่ถ้าพี่ๆท่านใดค่ะ เน้นการใช้งานสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ เก่งกี้ก็จะแนะนำนะคะ เป็นยาง เอ ที นั่นเองนะคะ จะได้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเอง ในส่วนของตัวคิ้วล้อก็มีมาจากโรงงานนะ แก้มข้างค่ะตัวนี้ค่ะ ก็ดีไซน์ใหม่อย่างที่พี่ๆเคยดูนั่นเอง กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ตัวกรอบเขาเป็นสีเทากาไฟ ในส่วนของไฟเลี้ยวค่ะ ตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้แสงสว่างก็มองเห็นชัด เพราะว่าตัวไฟตัวนี้ค่ะ เขาจะยื่นออกมานิดนึง ยาวออกมาแบบนี้เลย กระเถิบไปที่ด้านบนบ้างค่ะ ราวหลังคาค่ะ ก็เหมือนตัวโมเดลเดิมนั่นเองนะคะสำหรับราวหลังคาก็จะมีมาจากโรงงานแล้วสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเงิน มือจับค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ มีขนาดใหญ่ขึ้น สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับระบบนะคะ Smart Keyless นั่นเองนะคะ สามารถปลดล็อกตรงนี้ เอ่อ ล็อกตรงนี้นะคะ แล้วปลดล็อกโดยการสอดมือไปแบบนี้เท่านั้นเอง กระเถิบมาที่บันไดบ้างค่ะ บันไดตัวนี้นะคะ ก็ดีไซน์ใหม่นะคะ มีร่องนะคะ ระบายนะคะ น้ำ แล้วก็พื้นผิวสัมผัสค่ะ ตัวนี้ก็ป้องกันการลื่นได้เป็นอย่างดี ชายบันไดเป็นสีเงิน sport bar ค่ะ ตัวนี้ก็สไตล์ Wildtrak ค่ะ สีเทากาไฟค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัดเป็นสีเงิน ในส่วนของร่องตัวนี้ค่ะ ที่พี่ๆเห็นนะคะ ก็เหมาะสำหรับไว้ผูกรัดของไว้ยึดสัมภาระนั่นเองเนาะ ไว้ยึดของก็สามารถผูกได้ แล้วก็ไฟท้ายค่ะเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้จากโรงงานค่ะ ดีไซน์ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวโมเดลตัว Next Gen นะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เบ้ารองเป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม จากเคยอยู่ตรงด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะมีปัญหาในการที่ถ้าสมมุติเราใส่ roll bar มันก็จะไปบังตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนี้ก็มาติดที่ฝาท้ายให้นะคะ โลโก้ค่ะ ตัวนี้ Ford แล้วก็กรอบตรงนี้เป็นสีดำ ฝังโลโก้ถอยหลังไว้ใต้ อย่างนี้เลย มาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ตัวฝาท้ายค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ปั๊มคำว่า Ranger แบบนี้ที่ฝาท้าย ตัวโมเดลเดิมตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สวยงามมากๆเลย กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะคะ พื้นผิวสัมผัสก็ยังคงความปลอดภัยนะคะ ป้องกันลื่นค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดค่ะ เป็นสีเทากาไฟนั่นเอง แล้วก็ฝาท้ายค่ะ ก็จะเป็นแบบ Easy Lift แบบนี้เลยค่ะ มีเหล็ก Torsion Bar นะคะ ตัวนี้ก็เพื่อผ่อนแรงนั่นเอง คุณพี่ผู้หญิงก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดายนะคะ ด้วยเหล็ก Torsion Bar ตัวนี้ทำให้ฝาท้ายมีขนาดที่เบาขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวท้ายกระบะค่ะ ภายในก็ตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่ๆสังเกตเห็นว่าพื้นที่ของเขานะคะ มันจะตรงซุ้มล้อค่ะ อ่า มันก็จะใส่ของได้เยอะขึ้น แล้วก็มีตัวช่องต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ และ สองร้อยสามสิบ โวลต์ค่ะ สี่ร้อย วัตต์เลยในส่วนของตัวด้านท้ายกระบะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่ ทำอาชีพนะคะ เกี่ยวกับไม้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม้พาเลทก็คือสามารถใส่ได้เลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจริงๆค่ะ ภายในนะคะก็คือเป็นเบาะหนังสไตล์ Wildtrak ค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีปุ่มควบคุม multifunction ที่พวงมาลัยค่ะ มีระบบ Cruise Control นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันค่ะ ตัวนี้มีระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส กระจายแรงเบรกค่ะ อี บี ดี ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ แล้วก็มีระบบนะคะ อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบนะคะช่วยในเอ่อเวลาออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ ก็มีให้ค่ะ ระบบต่างๆนะคะ ในส่วนของกระจกมองหลังค่ะ ตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัติเช่นกัน หน้าจอค่ะ ตัวหน้าจอกลางนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ จะ สิบสอง นิ้วนะคะ จอกลาง ในส่วนของจอหน้าปัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยก็มีขนาด แปด นิ้วค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจและชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเก่งกี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฝากค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก่งกี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีชุดแต่งอะไรมาเพิ่มเติม มีกระจังหน้านะคะ มีซุ้มล้อ หรืออะไรก็แล้วแต่มีชุดแต่งเพิ่มเติม ฝากเข้ามาชมนะคะ กดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของเก่งกี้ค่ะ ขึ้นไว้ให้แล้ว เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยสำหรับโมเดลเดิมนะคะ ยังมีอยู่นะคะ มีจะเอ่อมีรับจองและสามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้นะคะ จะมีเป็นบางรุ่นและบางสีค่ะ ในส่วนของตัว NextGenRanger และ NextGenEverest นะคะ รับจองทุกรุ่นเลยค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลย วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย